หนูเล็กก่อนบ่าย พอใจท่าอากาศยานส่งหนังสือขอโทษ หลังถูกพนักงานพูดจาไม่ดีใส่ ยันไม่ติดใจเอาความ จากกรณีที่นักแสดงอารมณ์ดีดีกรีคุณแม่ลูกหนึ่ง อย่างหนูเล็กภัทรวดี หรือหนูเล็กก่อนบ่าย ออกมาโพสต์เดือดหลังเจอ พนักงานสนามบินแห่งหนึ่ง แสดงกิริยามารยาทที่ไม่เหมาะสม ทำเอาเจ้าตัวโกรธจนสั่นจนต้องโพสต์แฉพฤติกรรมดังกล่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ท่ามกลางคนในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนๆเชียร์ให้ร้องเรียนเอาผิดไปเลย ล่าสุดหนูเล็กออกมาโพสต์ภาพหนังสือขอโทษ จากทางการท่าอากาศยานพร้อมแคปชั่นระบุว่า สวัสดีค่ะ คุณภัทรวดีปิ่นทอง ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช ได้รับคำร้องเรียนแล้ว แล้วไม่ได้นิ่งนอนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงอีกครั้ง มาณที่นี้ พร้อมแนบหนังสือด้านล่าง ทั้งนี้ขอขอบพระคุณสำหรับข้อร้องเรียน เพื่อการปรับปรุงและพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังย้ำข้อความว่าพนักงานคนนั้นยอมรับว่ากระทำแบบนั้นจริง ทางท่าอากาศยานได้ส่งหนังสือมาขอโทษ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านได้ทราบปัญหาของลูกค้า ที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้ หนูเล็กก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วค่ะ แต่ขออย่าทำแบบนี้กับลูกค้าทุกรายอีก ให้ทุกคนรู้จักหน้าที่ของตัวเองเป็นเรื่องที่ดีที่สุด